ฮัลโหลโอ้ยเห็น ฮัลโหลเฮ้ยฮัลโหลกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ชม วันนี้อยู่นะครับคิบะคุงไม่ใช่ คิรัต MC นะผมซึ่งวันนี้ผมก็มาเล่นวันนี้ผมมาเล่นเกม Minecraft อีกเคยนะครับ หายไปนาน เนื่องจากว่าตอนนี้ช่วงนี้ผมติดเกมนะผมเลยเล่นกับเพื่อนบ่อยนะตอนนี้ผมติด Roblox อยู่นะ อ๋ออาจจะไม่ลงคลิปบานนะแต่นานเลยที่ผมลงคลิปหลายเดือนก็ ไม่ใช่อะไร ติด <laughs> มันเล่นบ่อยอ่ะมันอยากเล่นบ่อยนะผมเล่นกับเพื่อนบ่อยนะ เลยไม่ค่อยลงคลิปนะซึ่งวันนี้ผมก็มาลงคลิปแล้วเนาะลงคลิปแล้ววันนี้มาลงคลิปแล้วเนาะ ก็ในสายกินคลิปอะเนื่องจากว่าไม่มีอะไรไม่รู้จะใส่ skin อะไรแล้ว เรามาเริ่มที่เรากันเลยดีกว่านะอย่าพูดมาก พอดีว่าไปลบไฟล์ไปหาไฟล์มาลบก็เลย เดี๋ยวเรามาช่วยกันก่อนนะ โอเคซึ่งความจริงผมก็ถ่ายไปแล้วแหละแต่ ผมได้ไปเกิดในไอ้ทะเลทรายอะทะเลทรายกลางทะเลมันเดินไปไหนไม่ได้ โอเคงั้นเราตัดไม้ก่อน โอ้ย รู้สึกเหมือนเสียงเกมมันเบาๆงั้น โอเค โอเคเสียงดังพอได้ละ จึ๊บโอเค อันนี้ผมจะให้หน้าจอไอตัวนี้มันเล็กนะเพราะว่า มันจะได้ไม่เกะกะแต่มันก็กดยากอยู่นะ โอ้ยแหลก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  อยู่ดีๆก็แหลกโอ้ย อย่างนี้เลย มันสะดวกสะดวก โอเค เดี๋ยวเรามาทำขวานก่อนนะแล้วก็ทำ pickaxe เห็นเขาบอกว่าถ้ามันใหญ่ขึ้นตั้งแต่เวอร์ชัน 1.14 ไม่ 1.17 เขาบอกว่าถ้ามันใหญ่ขึ้น ผมไม่ค่อยได้เล่นส่วนใหญ่ผมก็เล่นแต่ ก็แต่นี้ผมก็ไม่ได้ collab กับใครซะด้วย โอเคมา โอ้โห โอ้ยหิวข้าว เอาผมกินข้าวแล้วนะ นี่ก็จะมาแค่คลิปนี้อันนี้ผมกินข้าวแล้วนะอันนี้ผมทำการบ้านเสร็จแล้วด้วยก็ผมก็เลยมาถ่ายคลิป ก็เลยแค่ล้างจานเดี๋ยวผมขายคลิปเสร็จผมก็ไปล้างจาน6 โมงไป4 โมงไปล้างจาน ไม่กลับมา5 โมง โหแล้วคือว่าเกิดในป่า หาที่โล่งหน่อยโอ้โหโล่งได้ใจเลย เดี๋ยวสร้างบ้านแถวนี้กันละขนาด 3x3 โอ้ เดี๋ยว ทำไมมันมองเห็นได้ ถ้าเป็นคอมปรับไปนานแล้วนะ ปรับชั้งอ่ะ เอ้ยปรับระดับการมองเห็นอ่ะ นะ มันจะมีวิดีโอเดี๋ยว เนี่ย จะมีระดับ9ถึง9ชั้น ซึ่ง9ชั้นเนี่ยโคตรแหลกเลย เนี่ย แต่ว่ามันจะไกลนะเห็นปะ มันไกล เราแทบจะไม่เห็นหมอกเลย แต่ว่าก็จะแหลกเลยผมแต่ผมคิดว่าเอาสักแค่6ชั้นก็พอเนาะแนะนำนะครับเอาแค่6ชั้นนะ เล่นง่ายไปกระตุก เอาแค่6ชั้นนะผมสำหรับใครที่แบบทำไมไม่เอาอย่างนี้ โอเคเดี๋ยวผมพูดไปเองผมคนเดียว เดี๋ยวโอเค อันนี้น่าจะพอได้อยู่นะอ๋อไม่แหละ แต่มันจะมองเห็นได้สั้นแต่มันก็กว้างนะกว้างอยู่ก็อยู่ใช่ใช่ได้ผมชอบภาคสมัยผมชอบภาคเดี๋ยวนี้มากเลย มึงเกิดมาได้ไง อ๋อ ผมรู้ได้ทันทีเลยว่า มันต้องมีรังสปอนแถวนี้แหละ โอ้โหเปิดมาแป๊บเดียวเจอถ้ำซะแล้วแต่ ก็เล็กนิดเดียวนะ ใครรู้ด้วยใครรู้ก็ช่วยบอกผมที โอ้ย ไม่มีฮะ โอเคโอเคโอเค โอเค โอเค โอเคโอเคใช่ได้ใช่ได้ใช่ได้ สร้างบ้านแถวๆนี้ดีไหมเนี่ย นี่เหมือนใกล้ๆเราไม่ชอบอะเราชอบอ้าวฟักทองด้วย ฟักทอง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  เฮ้ย มันจะเจอของเดียว เดียวแหละอ๋อ ผมเลยจะบอก มีวันหนึ่งเมื่อคืนอะผมเล่นกับเพื่อนแล้วผม ผมเล่นกับเพื่อนปกติกันแหละแต่ผมงงอย่างหนึ่งคือ ผมไม่เจอเหล็ก ใช่ เล่นอยู่ดีๆแม่งไม่เจอเหล็กเฉยเลย นะ โอเคเราเจอหมู่ชาวบ้านอยู่หนึ่งคนรับอาชีพคนนี้รับอาชีพ ผมละไม่ชอบเลยยิ่ง ไอ้ท้ากว่านี้ โอ้โห แม่งเละจริงๆเละจริงๆ ทำไมมันเละมากเลยอะแบบไม่ค่อยสวยเลยเอาเมื่อกี้ไม่สวยอะ เรามาปล้นดีกว่า ใช่ครับผมเรามาไหว้วิลเลจเจอร์เราทำเพื่อเราทำสิ่งเดียวก็คือการปล้น เฮ้ยเมื่อกี้แหลกอะ จะเอาผิดนะครับ โอเค พระเจ้า โอเค พระเจ้าเฮียวี่โอเค โอ้ย เดี๋ยวนี้มีการสร้างบ้านกลางทะเลด้วยเหรอ โอ้วันเนาะผมว่าตรงนู้นน่าจะเป็นป่าสวอมนะน้ำมันเข้มๆ มีขนมปังมาให้เรา มีมันล่อมาให้เรามาล่อเก็บไว้ก่อน เราไม่ได้ไปไหนด้วยเราจะไม่ไปไหนนะครับเราจะอยู่บ้าน ผมว่านะ ตรงเนี้ยเนี่ยเห็นปะมันมีน้ำเข้มๆอ่ะ มันดูเข้มๆเหมือนน้ำสวอมเลยไม่รู้ เหมือนน้ำจากป่าดิบชื้นอ่ะป่าสวอม ผมว่านะมันต้อง มีอะไรแล้วเราทำไมแน่ๆ อะไรวะเนี่ย อ๋อ โอเคได้บ้านละ สวยว่าพีไม่อยู่เลย ตกปลาก็ตกปลาตรงนั้นแหละ เยี่ยมจริงๆ ตกปลาตกในบ้าน ผมไม่ตกปลาในบ้านหรอก ผมจะลองหาเตียงดูนะ ผมจะลอง ผมจะต้องทุบไอ้บล็อกนี้ออก อ่ะ ลองมาไกลๆหน่อย มีชิปปรุงยาด้วย ว่ารำคาญ ห้องปังมาไม่ได้เหรอ เสียดาย เราสามารถเก็บไปได้ เก็บไว้ได้เลยไปเก็บไว้เลย กล่องก็ เราอยู่นี่แหละเราไม่ไปไหน โอ้นอน รู้ตัวว่ามืด โอเค ช่วงรอบนี้ไม่มีอะไรมากด้วยความที่ว่าผมมัน หมด ทำไมมันนอนไม่ได้ โอ๊ย ไปไม่ปิดดีวะ มันจะแคบไปก็เลยทำมาเป็นอย่างนี้แทน เป็นแท็บดรอ ทำไมไม่นอน อ่ะ จะลองนอนนะ เมื่อกี้น่าจะบั๊กนะครับท่านผู้ชม เอ้ย เฮ้ย ไม่อยากโกงแล้วเนี่ย มันนอนไม่ได้ อ๋อนอนโอเค โหมันใช้เวลานอนยาวขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห ยาวจริงๆเลยเนาะคุณเอ้ย ผมก็ว่าหมู่ว่าที่จะพังทลายเพราะผมอ่ะ เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย โบสถ์เหรอ ฮะ จริงนี่โบสถ์เดี๋ยวเนี่ยโบสถ์เหรอ โบสถ์เวอร์ชันอย่างงี้ก็มีไว้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยก็ดีว่ะเฮ้ย modern ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ เยี่ยมจริงๆ จะว่าไปน้ำพุเนี่ยฉันเลยชอบจริงๆน้ำพุ โอ้ยแต่ ไม่นะหินมัน เดี๋ยวผมว่าจะมาทำการตกแต่งหมู่บ้านนี้เพิ่ม ความสวยงามไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจากหมู่บ้านนี้ให้จากหมู่บ้านธรรมดาซึ่งไอ้ตัวนี้ก็ ไป ผมว่านะผมต้องอย่างสิ่งแรกที่ผมต้องทำก็คือ ทำให้ทุกอย่างมันดูดี ต้องผมก็จะทำก็คือ ทำมันนี่ shovel นะ shovel ก็มีคุณสมบัติในโค้ดได้แหลกมาก เดี๋ยวผมว่าผมลองไปตรงนี้ ก็ ไม่เสียหายนะมันก็ดูกว้างดี ประเทศไทย ประเทศไทย ผมว่าไม่ค่อยชอบเลยนะแบบนี้ ผมไม่ชอบมันที่ผมชอบนะผมไม่ชอบ แต่ มันก็ไม่ควรจะมีเปล่า เนี่ยเห็นปะ แล้วก็ควรจะแบบ ให้มันดูดีมีสง่าราศี มันดูดีตรงไหนไม่ทราบ ใช่ไหม ทีนี้ผมก็มีอ้อยตรงนี้เนาะโอเคแล้วก็จะปล่อยอ้อยปล่อยเนาะ What the fuck อยู่ดีก็ท้องเริ่มมองโอ้อุตส่าห์กินข้าวไปแล้วนะ เฮ้ย What's up man ได้ทางนี้มีเท่าไหร่ ก็ต่อมาสิ ยืนโง่ทำไมจะโง่ทำไมแล้วก็ต่อมาสิเอ้ย นะ ไอ้พวกวิลเลเจอร์ ใครสร้างวะ ไอ้คนไหนว่าสร้างแบบไอ้คนไหนว่าสร้างไม่แพงไปนะ ต่อมาทีนี้ โอเคสวัสดีสวัสดี โอเคโอเค ใช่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  โอเค น่าจะใช่แล้ว ประมาณนี้ เพิ่มอีกหน่อย ขอบ โอ้ โล่งขึ้นเยอะ โล่งมากเลยไม่รู้จะฟังเลย <laughs> มันโล่งจะไม่รู้จะวางเลยละ จะไปรอให้หญ้ามันโต เราจะทำอย่างนี้ เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน สักพักช่องบิน เอ้ย อันไปร้องเพลงก็ได้โอ้ เพลงอื่นมีให้ร้องไม่ร้องแต่ร้องเพลงนี้สักกัน รอเธอ โอ้ยพังแล้วเลย ตกกระจายหมดโอ้โห สะดุ้งเลยเมื่อกี้ ต่อได้ยาวๆ37 นาที ยาวๆครับยาวไปครับวันนี้ยาวครับยาวไปวันนี้ยาวไป ยาวไปครับวันนี้ยาวไป <laughs> ไม่เนื่องจากว่าช่องเราไม่มีการตัดต่อเนาะตัดต่อก็นานๆทีจะมี ถ้ามีก็น้อย จริง ต่อนาทีถึงจะมีนะ ช่องตรงนี้ ไอ้ตรงที่มีดอกไม้เก็บไว้หญ้าเก็บไป ตรงนี้ตรงนี้ไม่มีหญ้าก็ เอาทิ้งไป นี่ก็ด้วยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้โอเค ถ้าจะใช่ได้ มันโล่งมันโล่งเนี่ยเราแค่เห็น ก็ประมาณนี้มั้ง ต้นไม้ก็ประมาณไปเลยสิ ไอ้ใครว่าสร้างเนี่ยเฮ้ยไอ้ใครมันสร้างวะ แม่งสปอนไม่เสือกสปอนในนี้แล้วเชี่ยนะมันอะไรวะนะ เฮ้ย เชี่ยนี่มันอะไรวะเนี่ยเฮ้ย กูอยากรู้กูขอดูหน่อย What the fucker เฮ้ย ใครก็ได้ ดูดิมันคืออะไร โอ้ย อะไรไม่รู้ อยู่ดีใครไม่รู้มาสร้างมาตรงไหนเฮ้ยมาสร้างอะไรวะ สร้างอะไรไม่รู้เรื่องสร้างอะไรก็ไม่รู้เรื่อง โอ้ยมึงมาทำไม เดี๋ยวกูต่อยเลย เดี๋ยวกูต่อยศิลาเลย บาทาผนึกศิลาศิลาจริงๆเนาะ ตกแต่งหมู่บ้านวิลเลจเจอร์ โอ้โห มึงจนขนาดไม่มีที่ซ่อมเลยเหรองั้นโอเค เอาบ้านมันตรงนี้แหละ ตัวแรกก็ไปทำตรงนู้นไม่เอาดีกว่า เปลี่ยนใจ ตรงนี้เลย เป็นบ้านแบบนี้แล้วกันเนาะ เราเข้ามาสร้างโครงบ้านอีกทีหนึ่ง ตอนที่เราจะมาทำบ้าน เข้าเรามาสร้างโครงบ้านอีกที ก็ต่อไปก่อนบ้านสี่เหลี่ยมไม่มีอะไรมากมายก็ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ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 นี่ก็จะประมาณนี้ กรอบนี่คือพื้นบ้านก็จะ ยาวหน่อยนี่ก็เป็นแบบนี้ ก็จะ อาจจะดูใหญ่ไปหน่อยนะแต่ก็ มันก็ ใครมันชอบวางอะไรวะแล้วคือรอย มันเรียบอย่างนี้เหรอ1.18เอาจริงๆโอเค หนังจริงๆ ยายกะลา เพื่อความสวยงามของ หมู่บ้านวิลเลจเจอร์ ที่จะไปเพิ่งเอามาใหม่แล้วคือไอ้สองบล็อกนี้คือมันมีไว้ทำไมวะ ฮะ มีไว้ทำเพื่ออะไรไม่เข้าใจจริงๆไอ้ตรงนู้นเหมือนกันแล้วนะ ตรงนู้นน่ะตรงนู้น มันเอาอะไร เดี๋ยวก็เชื่อมันเถอะ งานส่วนไหนแล้วเราไม่สนใจแล้วกันเนาะ ไม่สนใจก็แย่สิเราก็ต้องสนใจหน่อยนะ ห้ามปล่อยปละละเลย ก็ถอนหญ้านี่เรียบร้อย ทำการถอนหญ้าเรียบร้อยแล้ว คือสายเอามาทำกระจก อาศัยอยู่ว่านี่จะถึงจบ EP จะจบซีซั่นได้ไหมเนี่ย 1.18 ผมจะเล่นให้นี้ให้จบซีซั่นแล้วกันเนาะ พยายามให้เล่นให้จบ อันเนี้ย จะพยายาม ย้ำนะจะพยายาม โอเค เดี๋ยวกี่โมงแล้วเนี่ยโอ้โหช่างมันเถอะ เดี๋ยวเข้าไปล้างแข่ง โอเค หัวใจของนางว่าดูดีดงดีโดดีดงนั้นมันเป็นตัดทงอะลองโตะลงทงนะอะไรวะ ตัดไม้ตัด ขโมยไม้จากหมู่บ้านมา ก็เห็นมันเกินมาก็ ตัดทิ้งก่อน มันเกินมามันทำอะไรไม่ได้ตรงเนี้ย มันเกินมานิดนึง มันเกินมันแล้วก็ จะมืดแล้ว เดี๋ยวไปปิดคลิปไปดีกว่า ไปปิดคลิปตรงนู้น ยังไม่ได้ปูเลยพี่หว่าปูก่อน ปู โอเค แล้วก็ปูติดปูพื้นเรียบร้อย สวยงาม อยู่ในบ้านเตรียมตัวรอ โอ้ยกดเพื่อกด นะต่อครับเลยนี้ หัวใจโอเคงั้นไปดู ไม่ใช้เวลานานหรอก กดอันนี้สิ โอ้ยตกใจ เอาละครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ นี่ก็ ขอให้ทุกคนนะผม ห่างไกลจากโรคโควิดนะครับนะ นั่นแหละแล้วก็ตอนนี้ก็มีสายพันธุ์มาใหม่ด้วยเนาะสายพันธุ์อะไรนะ อะไรสักอย่างนี่แหละ ก็ขอทุกคนนะผมปลอดภัยจากโรคโควิดนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายไปเจอกัน part หน้านะครับ Survival 1.8 part หน้า bye ไปแล้วกันไปเลย